นกหัวจุก นกตัวนี้เชื่องมาก เคยเห็นบ่อยๆ มาที่หน้าบ้านบ่อยๆ มันก็เลยไม่กลัวผมเลยอ่ะ อยู่ตรงนี้ ใกล้ๆ มันก็ไม่กลัว มันไม่หนีนะครับ เห็นกันทุกวัน
นกหัวจุก
มันชินแล้วนะครับ
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์
ไม่กลัวแล้ว
ทุกเช้านกหัวจุกคู่นี้ก็จะมาเกาะอยู่บนสายไฟตรงนี้เพื่อจะรออาหารนะครับ บางวันก็มีให้ บางวันไม่มีให้เลย บางที 2-3 วันก็ไม่มี เพราะว่าอาหารของนกหัวจุกคือกล้วยน้ำว้านะครับ ถ้าไม่มีกล้วยก็ไม่สามารถที่จะให้อาหารพวกมันนะครับ เพราะอย่างอื่นพวกมันไม่กินนะครับ ข้าวสารมันก็ไม่กิน กินแต่กล้วยน้ำว้าอย่างเดียวนะครับ มาแต่เช้าเลย รออยู่ตรงนี้ เพื่อจะรออาหาร รอกล้วยน้ำว้า มาแต่งขน แล้วเกาะอยู่บนสายไฟแต่งขนของพวกมัน อีกตัวนึงก็บินลงบินขึ้นนะ เดี๋ยวก็มาอีกตัวหนึ่งแล้ว บินไปบินมาอยู่ตรงนี้แหละครับ บางครั้งก็สี่ห้าตัว บางครั้งสามสี่ตัว บางครั้งก็สองตัว ตอนนี้มาอีกตัวหนึ่งมาเพิ่ม ทั้งหมดก็สามตัวนะครับ จะมีสามตัว นกหัวจุกก็มีครอบครัวนะครับ จะอยู่เป็นคู่เป็นคู่ มีผัวเมีย ถ้ามีลูกโตขึ้นมาก็มากลายเป็นฝูงของพวกมัน ก็เป็นฝูงของพวกมันนะครับ ตรงนี้ก็มี